ฉะนั้นแล้ว เราจึงมีความ เข้าใจในข้อคิดตรงนี้ที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็มีเลือดมีเนื้อมีความ ทุกข์มีความสุขนะก่อนที่จะตรัสรู้ธรรมเนี่ยเหมือนกับพวกเราทุกคนเลยฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่เทพพยดาเทวดาผู้วิเศษจากที่ไหนท่านก็เป็นคนเหมือนกันแต่ว่า ท่านเป็นคนที่ฝึกฝนตนเองสั่งสมบุญสั่งสมความดีเนี่ยมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มันจึงนำมาซึ่งข้อคิดข้อที่สองก็คือว่า สุดท้ายแล้วถ้าเราศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะมีความเชื่อมั่นในการ ทำ ด้วยตัวของตัวเราเอง ดังพุทธพจน์ที่ท่านตรัสว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นะตนแลเป็นที่พึ่งตนไม่ใช่ผู้วิเศษที่ไหนจะมาดลบันดาลให้ไม่ใช่ภูเขาที่สูงใหญ่ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ ไม่ใช่สิ่งที่มีความผิดธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาจะมาดลบันดาลให้มนุษย์คนคนนั้นนะเป็นไปตามสิ่งที่สิ่งนั้นดลบันดาลไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้อย่างชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา ทีนี้การกระทำของเราก็มีทั้งการกระทำที่เกิดขึ้นเห็นผลทันตาในปัจจุบัน เช่นเราอ่านหนังสือเราก็สอบได้นี่ก็คือเรื่องกฎแห่งกรรมเช่นกัน หรือว่าบางเรื่องอาจจะต้องรอเป็นเวลาหลายปีเช่นกว่าน้องจะรับปริญญาได้เนี่ยน้องต้องเรียนอยู่หลายปีตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกม หนึ่งถึงม หกเรียนมหาวิทยาลัยอีกสี่ปีกว่าน้องจะได้รับปริญญาก็ต้องใช้เวลา แต่กรรมบางกรรมเนี่ยมันใช้เวลาข้ามภพข้ามชาติซึ่งตรงจุดนี้ บางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยบังคับให้มาเชื่อเรื่องพวกนี้แต่ท่านเชิญชวนให้มาพิสูจน์ให้มาศึกษาเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้เห็นด้วยตามนุษย์ที่มองเห็นโดยทั่วไปจะต้องใช้ในการศึกษาและในการปฏิบัติอย่างมากมาย หรืออย่างน้อยที่สุดให้เรามองคุณโทษในปัจจุบันก่อนเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรารักษาศีลห้าเราก็มามองว่าคุณของศีลห้ามีอะไรบ้าง